เสียงพิณห่าว เสียงแค้นกระเจ้าทรง โป่งล่างโตตรงตอน สะอ่อนแท่แม่นอีสาน ซึ่งแปลได้ว่าเสียงพิณ เสียงแคน เสียงโปงลาง ผสมผสานเข้าด้วยกันคือเอกลักษณ์ของอีสาน หากย้อนอดีตไปถึงเรื่องแคน คงหาจุดกำเนิดได้ยาก แต่ถ้าพูดถึงเครื่องดนตรีที่คู่กับอีสาน และลุ่มแม่น้ำสองฝั่งโขง สปป.ลาว คือเครื่องดนตรีที่มีมาช้านาน หากมีแคนที่ไหน ก็ต้องมีหมอลำที่นั่น มีหมอลำ ก็ต้องมีหมอแคน
ปัญญาจะสมอุลาไม่โศก
สิบ่ได้ใส่แคนหลาย
นางจินตนาเย็นสวัสดิ์หรือหมอลำจินตนาปากไฟบุคคลที่ทำคุณประโยชน์ในการส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมปี
แต่นแต่นแต่นแต่ละเล่นแต่ละเล่น แต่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 เล่น แต่ละเล่น แคนกับไป บ่บ่ได้
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่าตนไม่ได้ลำเข้ากับจังหวะแคน
แคน
เริ่มแรกเป็นการลำกับจังหวะคล้องให้ลงจังหวะ ส่วนทำนองแคนก็มาจากการพูดของหมอลำปากต่อปาก โดยอาศัยคำพูดลักษณะคล้ายกับทำนองให้หมอแคนเป่าตาม
สอนกัน
จนกลายมาเป็นลายแคนที่ใช้ประกอบกับการลำจนถึงทุกวันนี้
ผู้แม่ผู้เป็ดผู้แม่เล่นต่อยเล่นแต่เล่นต่อยเล่นแต่ เสียงใหญ่โนดใหญ่มันเนี่ยผู้ผู้เป็ดเป็ดเลี้ยวเป็ดขึ้นผู้เป็ดผู้เป็ดผู้แม่ผู้เป็ดผู้แม่เล่นต่อยเล่นแต่เล่นต่อยเล่นแต่ให้มันเป็นม่วนๆไปแน่เนี่ยก็เขาเจ้าเฮ็ดจังซี่
นายจักรพงษ์เพชรแสน แชมป์หมอแคนแห่งประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อดีตสมาชิกวงโปงลางสะออนกล่าวว่า แคนกับการเปลี่ยนแปลงทางสังคม จากอดีตใช้ควบคู่กับศาสนา ปัจจุบันแคนเข้ามามีบทบาทในการแสดงร่วมสมัย จนนำไปสู่การศึกษาในหลากหลายมิติ นับเป็นสิ่งที่สำคัญที่มีคนหยิบยกมาใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยคนรุ่นใหม่ทั้งด้านสังคม วัฒนธรรม ประเพณี และเป็นที่ภาคภูมิใจของลุ่มแม่น้ำสองฝั่งโขง
แคนกับการเปลี่ยนแปลงทางสังคม แคนในยุคปัจจุบันจากอดีตที่เคยใช้ประโยชน์ในทางของศิลปวัฒนธรรมควบคู่กับพระพุทธศาสนา ในปัจจุบันนี้แคนได้เข้ามามีบทบาทในการนำมาใช้ประกอบกับการแสดง ประกอบกับเพลงร่วมสมัย แล้วก็นำไปสู่การศึกษาเรียนรู้เพื่อเปลี่ยนแปลงในบริบทของดนตรีที่หลากหลายกว่าเดิม วันนี้เราจะเห็นได้ว่าวัฒนธรรมจากความเป็นแคนที่ทำจากไม้ไผ่ที่มีอายุยืนยาวนานมากว่า ห้าพัน ปี ทำให้เห็นถึงคุณภาพ ทำให้เห็นถึงความสำคัญในการหยิบยกมาใช้เพื่อส่งเสริมสร้างสรรค์ สร้างมูลค่าให้เกิดขึ้นในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม และประเพณี วันนี้สิ่งที่ผมนำเสนอ นี่คือแคน นี่คือความภาคภูมิใจของวัฒนธรรมลุ่มแม่น้ำสองฝั่งโขงครับ
พี่น้องเอ้ย ประเพณีพื้นบ้านสถานท่องท้องถิ่นศิลปิน
ย้อนกลับไปเกือบ ห้าพัน ปี ที่มีเครื่องดนตรีที่เรียกว่าแคน เกิดการเปลี่ยนแปลงกับแคนหลายอย่างมาต่อเนื่อง เกิดการแสดง เกิดอาชีพให้กับคนในปัจจุบัน ซึ่งหากมองถึงจังหวัดขอนแก่น หมอแคนก็นับคนได้ เพราะไม่ได้มีหลากหลายคน แต่ถ้ามองคนที่เป่าแคนเป็น ก็มีมากกว่าคนเป่าแคนที่เป็นมืออาชีพ ซึ่งนี่คือสิ่งที่สำคัญ เพราะหมอลำและหมอแคนก็ต้องไปด้วยกัน และเป็นสมบัติมรดกตกทอดมาจนถึงอนุชนผู้สืบสายจนถึงทุกวันนี้
เป็นของโจโก โจโกผู้หัวหน้าไม้โก ผู้พามาฟังทำเป็นผู้สาดผู้นั่งเตินเขาเป้าดองส่วนกันญาติพี่น้องเขาวัดจำเสียนบัดเล่าตายสิได้เป็นพระอินทร์โยทั้งสันป่าสิได้เป็นหัวหน้า
ณัฐพงษ์เรืองวิริยะนุกุลเอ็นบี ที ทีวีอีสานรายงาน